ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวตลาด ในรอบหลายปีเลย เราไม่ได้พามาพาทุกท่านมาตลาดนานแล้ว วันนี้ตลาดค่อนข้างจะคึกคักหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ เมื่อพรุ่งนี้เป็นวันออกหวายันเวอร์ชันนั้นเลย เหมือนในกาดเตกินเอ็น มาซ้อมปีน้องนางหานกัดกันละ เมื่อไกอ่างมาหังโกยกันนะว่าฝนตกหมอหอสังเกตให้ยิบจอง มาซ้อมนางหานให้ก็กำลีอิน
<laughs> ก็แล้ว อาหารเล่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อป้าก็แล้ว
มากับพี่เขานะคะ พี่ข้างบ้านโชคดีมากเลย เพราะว่าโมขับมอไซค์แล้วก็ถือร่มไม่เป็นนั่นเอง โอเค ไปดูกันค่ะว่าตลาดจะคึกคักขนาดไหนนะคะ <laughs> ก็เลยกัดโอ้ยตลาดคึกคักมากทุกท่าน นี่ คนเยอะจริงๆ คนนำเป็ดไซเย้ <laughs> เราไม่เห็นตลาดคึกคักขนาดนี้มานานแล้วนะคะทุกท่าน ตอนนี้ทุกคนก็มาจับจ่ายซื้อของไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ผลไม้แล้วก็ขนมสำหรับถวายพระนั่นเอง เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่าหลายๆคนเลยถือดอกไม้กัน เพราะวันนี้จะเปลี่ยนดอกไม้พระแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของไหว้อะไรแบบนี้ ทำให้ตลาดคึกคักหน่อย เยอะมากทุกท่าน แน่นอนเลยช่วงนี้ดอกไม้จะขายดีมากนะคะทุกท่าน นี่คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี่คือนำมาจากรัฐฉานภาคใต้ค่ะ นี่ ข้าวโพดอ่อนๆแบบนี้จะอร่อยมาก หมอกครั้งแน่นะคะอ๋อหมอกเอาไม้นานาชนิดมีหมดเลยนะคะเจมี่หมอกหลายๆเมลค่ะ เป็นด้านนอกกาดค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกตลาดนะคะ แถวยาวมากปกติแถวจะไม่ยาวมาถึงแถวนี้ค่ะ ดอกไม้สำหรับถวายพระนะคะ ที่นี่มีกล้วยแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในรัฐฉานเรียกว่ากล้วยส้ม ทางนี้ก็จะทานแต่แบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่ากล้วยอีกแบบหนึ่งคือจะนิยมถวายพระมากกว่านะคะ สามพันห้าร้อย จานนี่คือดอกไม้สำหรับนำไปถวายพระในวันพรุ่งนี้นะคะ สองพัน คึกคักมากเลยนะคะ ก้นนำเฟซไซทำอะไรมาเฮ้ยหนายะ <laughs> มาถึงด้านนอกในด้วยค่ะเรื่องน้ำน้ำกูบอกเพราะเป็นกูบอกแต่แต่นำเห็นในถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ คนจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้ ถือว่าโอเคหลังจากเกิดสงครามใกล้ๆกับน้ำลันและแถวๆน้ำลันทำให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ ก็จะเป็นหน้าตลาดนะคะ ทุกท่านน่าจะจำกันได้นี่ก็จะเป็นตั้งนากาศค่ะก็ก็แล้วแต่ตั้งกันอยู่ค่ะเนาะพี่น้องน้ำลันแล้วแต่เสถึงเป็นเส นี่จะเป็นหน้าตลาดนะคะ คนเริ่มห่างแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีคนค่ะปีนี้เสียดายมาก ถ้าหากว่าบ้านเมืองสงบ ตั้งแต่ตอนนั้นไม่เกิดอะไรขึ้นก็น้ำลันนี้จะเป็นเมืองที่คึกคักที่สุดเลยค่ะเนี่ยพี่เขาบอกว่า
เอ๊ะ
ใจเยอะค่ะ
มากว่าเนี่ย
ใจเยอะแทงอินเต็มมือค่ะ
ทำมือเขามือ
<laughs>
แถวทำอะไรค้ำน่ะเหม
ใจเยอะเพราะเมื่อในหวานในหวานได้อะไรมือค่ะ
เดี๋ยวยากค่ะ
<laughs> สงค่ะ ล่างมาล่างซื้อให้ขายหนึ่งลูกกะหือมาล่างหนึ่งลูกกะหือห้าเฮงโอ้ลูกละห้าพันจัดไม่อันไหนหนาไม่ค้ำไม่ค้ำ
ลำมันเฮงเราสายอยู่
ไม่หังในเส้นไหนหนึ่งเหงเอาตีไรมาอยู่ตีไรคะน่ะโอ้ซื้ออยู่น้ำลันน่ะ
ที่ปลูกพร้อมกัน
จังหือแคมในน้ำหาน
เขาชื่อว่าอะไรรู้
จังหือแคมข้าได้เอาอัน <laughs> อันนั้นให้ปกเงินนั่นฮะ
นั่นก้นหนุ่มก็เอง
สุกะหาที่ไรมาฮะน่ะ
ตัวหนุ่มหนุ่ม
เอาเลยเอาเลย
ให้ปกไปกินลายเขามีหลอนแรกอืม
บ่เอาเย็นๆนี่คือน่ะบ่หนึ่งเฮงกันมันบ่มี
เอ้ย
เอา
เส้นไหนหนึ่งมัดหนึ่งมัดสองเหงห้าเนี่ย
เอา
อู้ไปกินไล่ไปกินไล่ตึกมีหลอนเลข <laughs> มาซื้อหมอก <laughs> เป็นสาวอ่ะนี่อันนี้เป็นสายโหอันนี้คือไม้ต่อหยอนะคะ น้ำยาสระผมแบบธรรมชาติค่ะทุกท่าน อันนี้เขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาสายโหค่ะเนาะไม่ต่อหยอนะคะเส้นไหนหนึ่งทองกาให้ค่ะห้าปากห้าร้อยจัดนั่นเองไม่กี่บาทเองนะคะ ประมาณสามบาทนั่นเองคึกคักคึกคักตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะคะ คนยังเยอะอยู่เลยค่ะ เป็นข้าวยามแปดโมงคนด้านเด็กนำอยู่ค่ะผลไม้ไทยโมเห็นแล้ว มังคุด โอ้มังคุดมาถึงที่นี่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีมังคุดนะคะ ถ้าหากว่าไม่นำเข้าจากไทยนี่คือจะไม่มีมังคุดเลยทางนี้ นี่หมักเมืองกูเดเดี๋ยวโมจะถามราคาดูว่าราคาเท่าไหร่ว่าเป็นหมักเส้นไหนแค่ดูขายคะน่ะหนึ่งลูกห้าปากลูกละห้าร้อยจาร์ดห้าร้อยจาร์ดตกอยู่ที่ลูกละประมาณสองบาทสองบาทห้าสิบหรือสามบาทนะคะ อันนี้เอาตั้งเลยมากคะเนี่ย อ๋อ Moelashio มาฮะถ้าอยู่เอาเมืองไทยมาเนี่ย <laughs> แม่ค้าอาย <laughs> นี่ เขาบอกว่านำจากนำมาจากรัสเซียนะคะพี่น้องรัสเซียน่าจะนำมาจากที่ไทย เพราะว่านอกจากทางนี้แล้วไม่มี ที่ไทยแล้วไม่มี เพราะทางนี้ไม่มีต้นไม่มีอะไรเลย <laughs> มาซื้อหางมาซื้ออาจอเนี่ยข้าวเหนียวกับอาจอขายดีมาก ตอนนี้เราจะพาทุกคน ตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าตลาดแล้ว ข้างนอกจะคึกคักมาก ข้างในจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะออนเข้ามาตั้งในค่ะเนาะตั้งนอกกลืนมากลืนตั้งในหนึ่งแค้นคืนค่ะเด้อแถวนี้จะเป็นขายหมู คนมารอซื้อเนื้อหมู หมูนะคะแบบว่าเยอะมาก ต้องรอคิวกันแบบนี้เลยค่ะ นี่คือจะเป็นในตลาดนะคะ ถ้าข้างในตลาดจะไม่ค่อยมีคนตอนเช้าแบบนี้ มีอยู่แต่ว่าจะห่างๆหน่อย แล้วก็ข้างในมืดๆ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้ามานานแล้ว ข้างในก็ได้รับเสียงอิดมีไฟฟ้ามาหึงเนี่ยแล้วค่ะที่น้ำลันเพราะเมื่อมีไฟฟ้าเนี่ยได้ตั้งในในพอแรงกว่าเซ็งค่ะ โอเคนะคะ ทุกท่านวันนี้เราก็พาทุกท่านมาเที่ยวตลาดเพียงเท่านี้ค่ะ คนไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ถ้าเป็นเมื่อก่อน ตอนที่ยังไม่เกิดสงครามนะคะ คนจะเยอะมากแบบแทบจะเดินไม่ได้เลยเสียดายมาก ถ้าหากว่าบ้านเมืองสงบนี่คือคนจะเยอะจริง ๆ เสียดายเสียดายมากทำไงได้เนาะต้องอยู่ไป แต่ก็โอเคอยู่นะคะ วันนี้เหมือนในก็ออนพี่น้องเขามาหมอกันได้ค่ะเนาะไปหนาว่าเมื่อในกาดปอขึ้นปอเป็นมากปอกได้ขึ้นว่าขึ้นค่ะ โอเค ในวิดีโอในก็แต่ยันปอกันได้กันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไปซุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ